นั่งรถตาก ถามหาแล้วเนาะจ้า เว้านัวหัวม่วนกัน พี่น้องเอ้ย มาเด้อจ้า นี่เรากำลังเดินทางไปข้างนอกทุกคน มาเด้อจ้า มานั่งคุยกัน เราวิ่งจากเส้นหน้าบ้านเรานะคะ เป็นหวัดค่ะทุกคน อากาศมันเปลี่ยน มันร้อนเนาะ ดูท้องฟ้ายามบ่ายๆ งามงาม เราก็ออกมาไลฟ์วันละครั้งนะคะทุกคน เพื่อทักทายทุกคนเนาะ รถสั่นหน่อยนะคะทุกคน เราว่าจะเดินทางไปเดินเที่ยวสวนจตุจักรกันค่ะ อากาศร้อนๆ แต่ไปเดินเที่ยวสักหน่อย อันนี้ใต้อุโมงค์นะคะ รถไฟฟ้าอยู่ด้านบนทุกคน อุ้ย ไม่เห็นเลยทุกคน สั่นหน่อยนะคะ มาเป็นกำลังใจให้กันเด้อจ้า มาเว้านัวหัวม่วนนำกันทุกคน ชีพจรลงเท้าค่ะ เดินทางทุกวัน เปิดไอ้เนี่ยนะพ่อ ดนตรีหมอลำใส่ดิพ่อ สวัสดีค่ะ ท่านที่เข้ามานะคะ เดินทางไปด้วยกันค่ะทุกคน เดินทางไปด้วยกันค่ะ 11 ล้านดวงตาค่ะ คุยกันได้เด้อค่ะ ทักทายกันได้ค่ะ เข้ามาแล้วคุยกันได้นะคะ สวัสดีวันหยุดนะคะ วันหยุด วันเสาร์ วันนี้วันเสาร์นะคะ วันหยุด แต่ละคนก็พากันไปเที่ยวเนาะ วันหยุดเนาะ เราก็ขอบคุณค่ะ 17 ล้านดวงตาจ้า คุยกันได้นะคะทุกคน มาแชร์ประสบการณ์ มาเว้านัวหัวม่วนนำกันค่ะทุกคน เรามาเป็นเพื่อนกัน เป็นเพื่อนร่วมเดินทางด้วยกันนะคะ แล้วก็มีอะไรก็มาคุยกัน แชร์ประสบการณ์ด้วยกันค่ะ ขอบคุณ 30 ล้านดวงตาค่ะทุกคน ขอบคุณมากๆนะคะ ที่ผ่านไปผ่านมา เข้ามาเป็นกำลังใจให้กันจ้า ขอบคุณมากๆค่ะ ดูบรรยากาศยามบ่ายกันค่ะทุกคน วันนี้เราออกไปข้างนอกนะ เราว่าจะไปสวนจตุจักรทุกคน เราไม่รู้ว่าสวนจตุจักรมีอะไรดีๆ เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวกันนะคะ ดูบรรยากาศก่อนค่ะ เรากับระหว่างเราเดินทางนะคะ ท้องฟ้าสวยงามมากเลยทุกคนยามบ่าย ถึงจะมองครึ้มๆแต่ก็เต็มด้วยบรรยากาศดีเนาะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาเป็นกำลังใจ คุยกันได้ทักทายกันได้ ขอบคุณ 60 ล้านดวงตาค่ะทุกคน ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณ 60 ล้านดวงตานะคะ ขอบคุณเด้อที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กันค่ะ มาคุยกันได้แต่ละมื้อค่ะทุกคน ก็จะพยายาม นั่งขึ้นให้เป็นเวลาอย่างเงี้ยแหละค่ะทุกคน ถ้าเราวันไหนเรายังไม่ได้ออกข้างนอก เราก็จะพยายามขึ้นให้ตรงเวลาเนาะ ทุกคนจะได้รู้ว่าเราขึ้นมานั่งไลฟ์มานั่งคุยกันเวลาไหน มาแชร์ประสบการณ์นำกัน มาคุยนำกันค่ะ เพื่อเราจะมาถึงตรงนี้ได้ เราผ่านอะไรมา เราสร้างกฎอะไรให้ตัวเอง เรามีกติกาอะไรให้ตัวเองทุกคน มาคุยกันเด้อ อย่าพากันแอบหลาย บ่มีหมู่คุยเด้อค่ะ ขอบคุณ 72 ล้านดวงตาค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ มาค่ะ มาเป็นกำลังใจให้กัน มาคุยกันได้ล่ะ บ่แม่นว่ามาแอบเบิ่งแต่กัน จอบๆเบิ่งแต่กัน บ่แม่นได้ ไม่ต้องแอบฟังนะคะ มาคุยกัน อยากคุยนำทุกคนค่ะ เราห่างหายการไลฟ์สดไปนานมากแล้ว เราไลฟ์ได้ 2 วันทุกคน ขอบคุณ 82 ล้านดวงตาค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะ อันนี้เรากำลังกลับรถค่ะทุกคน ด้านหน้าของเรานะคะ อ้าว ดู ขนาดไหนทุกคน มีการแบบ
รถมันติดมันช้า
รถมันติดค่ะ <laughs> โอ้ย มาค่ะอันนี้ <laughs> รถมันติด <laughs> มันจะช้าเหรอ <laughs> เอ้ยเนาะ <laughs> เพิ่นม่วนทุกคน เพิ่นม่วน ม่วนกับการเดินทาง ฟังดนตรีเพราะๆ แอร์เย็นสบายๆเนาะ มาคุยกันได้ล่ะ เข้ามา <laughs> ไม่คุยกันแล้วมันจะสนุกเหรอ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาส่งกำลังใจเด้อ ว่าซั่น ขอบคุณค่ะ คุณพี่บัว ขอบคุณเด้อ ขอบคุณที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้น้องเด้อค่ะ ขอบคุณ 60 ล้านดวงตาที่อยู่กับเราตอนนี้นะคะ เข้ามาแล้วก็ฝากกดแชร์ด้วยนะคะทุกคน เดินทางไปด้วยกันค่ะ มุ่งหน้าตามฝันค่ะ มุ่งหน้าตามฝันไปด้วยกันนะคะ บรรยากาศยามบ่ายค่ะทุกคน ดีดี รถอาจจะสั่นๆ นิดนึง ขอบคุณ 79 ดวงตานะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่เป็นแรงเชียร์ แรงใจ และส่งกำลังใจให้กันนะคะ ขอบคุณมากๆ ค่ะ ครอบครัว Family Lifestyle ขอบพระคุณทุกคนนะคะ ที่เข้ามาส่งกำลังใจให้ตลอดเลย ขอบพระคุณทุกท่านมากๆ ค่ะ เลิฟๆ ทุกคนนะคะ เป็นกำลังใจให้กันแบบนี้ไปตลอดเด้อพี่น้อง มีหยังกะทักทายคุยกันได้จ้า เว้านัวหัวม่วนไปนำกันเด้อ น่ะ เบิ่งพ่อบ้านเฮาอารมณ์ดีดีทุกคน สู้ๆ เด้อ เฮ็ดงานบ้านก่อนจ้า ขอบคุณค่ะ ขอบพระคุณมากๆ ค่ะ ทุกท่านที่เข้ามาเป็นกำลังใจนะคะ สู้ไปด้วยกันค่ะ เดินทางตามฝันค่ะ ฟังเสียงเพลงเพราะๆ บรรยากาศดีๆ ค่ะ บรรยากาศยามแลงเด้อพี่น้อง ฟังเสียงเพลงไปกับการเดินทางของเรานะคะ ใครมีอะไรก็ทักคุยกันได้นะคะทุกคน ทุกคนมาตรงนี้ทุกคนถึงไหนกันแล้ว อุ๊ย ขอโทษนะคะ รถกระโดดเลยค่ะ อุ๊ย สู้ๆ เด้อ เฮ็ดงานบ้านก่อนจ้า ขอบคุณค่ะ ตอนนี้เราวิ่งเล่น อ้าว เราวิ่งเส้นวิภาวดีค่ะทุกคน <laughs> บ้าๆ บอๆ นะจ๊ะพี่น้อง อากาศมันร้อน อากาศร้อนมากเลยค่ะ กรุงเทพ กรุงเทพอากาศร้อนมากๆ เลย ดูค่ะพี่น้อง อากาศร้อนจริงๆ อากาศมันร้อนเนาะพี่น้องกะบ้าๆบอๆไปตามภาษาแหละเนาะ คนเราจะทำให้ตัวเองแบบเครียดมากก็ไม่ดี เราต้องผ่อนคลายบ้าง รีแลกซ์กันบ้างนะคะ โน่น คนขับรถของเรานะคะ อารมณ์ศิลปินจริงๆเลย ดูทุกคนดู นี่ เราจะพาทุกคนไปเที่ยวนะ วันนี้นะ ฟังเพลงเพราะๆไปด้วย พิมพ์เข้ามาทุกคนพิมพ์เข้ามาค่ะ เราจะได้คุยกันนะ เราจะได้คุยกันค่ะ วันนี้ไปแบบหน้าธรรมดาธรรมดาเลยค่ะทุกคนเนี่ย ไปหน้าสดๆ ปึ๊บเนี่ย เห็นไหม เห็นไหมคะทุกคน บรรยากาศดีดี บรรยากาศยามแลงแรงแรง เสียงชัดไหมคะทุกคน เสียงชัดไหมคะ ได้ยินเสียงชัดไหมคะ สู้ๆนะทุกคน เป็นกำลังใจให้ทุกคน แล้วเราก็เดินทางไปด้วยกันทุกคนนะคะ ย่างไปนำกันเด้อพี่น้อง ย่างไปนำกันให้ถึงฝัน แต่ของเราก็เดินผ่านมาก้าวตรงนั้นแล้วล่ะ แต่เราก็จะสู้ สู้ให้ถึงจุดหมายของเราที่คิดไว้อะทุกคน ถามว่าถึงฝันก็ถึงไปในระดับหนึ่งแล้ว แต่ก็ยังไม่ได้ถึงจุดหมายที่เราตั้งเป้าหมายเอาไว้ทุกคน เราก็พยายามทำ พยายามคิด หาสิ่งดีๆ หาคอนเทนต์ดีๆ เราอาจจะดีสำหรับเรา แต่ก็ไม่ได้ดีสำหรับคนดูทุกคนนะคะทุกคน ยังไงก็เป็นกำลังใจแล้วก็สนับสนุนกันด้วย นะคะ เป็นกำลังใจให้กันเด้อจ้ะ ท่านที่เข้ามาก็ทักทายคุยกันนะคะ เราจะได้ไปเยี่ยมบ้าน เยี่ยมบ้านทุกคนที่เข้ามาได้ ถ้าทุกท่านเข้ามา มาดูคุยอย่างเดียวเราก็ไม่สามารถจะไป เยี่ยมบ้านได้นะ ขอบคุณกำลังแรงใจนะคะ ตอนนี้เราก็มุ่งหน้า สู่ไหนแล้ว เนี่ยค่ะ เส้นทางหนึ่งก็จะไปรัชดานะคะ แต่เราวิ่งเส้นนี้เราจะอ้อมไปทางสวนจตุจักรค่ะทุกคน แต่ไม่รู้ว่าจะไปจอดรถตรงไหนพ่อจะไปจอดรถตรงไหนพ่อ
เจเจ
จอดรถเจเจค่ะทุกคน วันนี้เราจะไปจอดรถไว้ที่เจเจแล้วเราก็จะเดินไปเที่ยวกันค่ะทุกคน
เจเจ
ตึกนะคะ ตึกอาคาร อันนี้กรุงเทพมหานครนะคะ
แต่ก่อนพ่อเคยขึ้นไปมุงตรงนั้นจั่วนั่นน่ะ
อ๋อจวดแดงๆไอ้เหลี่ยมแหลมใช่ไหม
มุงกระจกนั่นน่ะไทยพาณิชย์
นะคะบรรยากาศดีไหมทุกคน
ย้อนไปเมื่อสมัยประมาณสัก35
กรุงเทพก็ไม่มีอะไรมากเนาะทุกคนมีแต่ตึกเนาะ มีแต่ตึกมีแต่กำแพง
ลงมาทำงาน หาค่าเทอมเรียนนะ
สมัยแต่ก่อนนะ ดูบรรยากาศข้างๆของเรา ต้นไม้ก็มีนะทุกคนแต่ก็ไม่เท่าไหร่นะ ข้างหน้าเราจะเป็นอะไรนะ ประชาชื่นอะเขาเรียกอะไรนะ สถานี รถไฟฟ้าประชาชื่นค่ะทุกคน
สถานีกลางบางซื่อฝั่งโน้นสถานีกลางบางซื่อสถานีใหญ่นี้สถานี
ดูนะคะ อันนี้สถานีเล็กใช่ไหม
แอร์พอร์ตลิงก์สีแดง
อันนี้สถานีแอร์พอร์ตลิงค์ค่ะทุกคน
สถานีกลางบางซื่ออยู่ฝั่งโน้น
อ๋อบางซื่ออยู่อีกฝั่งหนึ่งนะคะ เนี่ยค่ะ ก็ใกล้ๆกับสวนจตุจักรนั่นแหละค่ะทุกคน ไม่ไกลกันเท่าไหร่
ใกล้ๆครับ สถานีหมอชิตสอง
อันนี้สถานีหมอชิต2ค่ะ
ติดกับนี่
กับอะไรพ่อ
ติดกับ
อ๋อ
สถานีหมอชิตสองก็เนี่ยไปอีก
ไปอีกหน่อยใช่ไหมไปอีก500
500 เมตร
เมตรค่ะทุกคน ตาอยู่กรุงเทพมา30 กว่าปีนะคะ จำเส้นทางถนนอะไรก็จำได้ไม่ค่อยนั่นทอดไม่ค่อยแม่น เพราะว่าส่วนมากไปไหนเราไปเป็นครอบครัวไงคะทุกคน เราก็เลยจะจำเส้นทางจำถนนไม่ค่อยได้ นั่งรถไปก็หลับไปนี่แหละค่ะ รถสายก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง
พบรักที่หมอชิด
พบรักที่หมอชิดใครอ่ะ ใครอ่ะ พบรักที่หมอชิด
<laughs>
ใครพ่อ ใครพบรักที่หมอชิด
ต้องกลับไปดูในคลิปเนี่ย
เอ๊ะพบรักที่หมอชิด
ต้องกลับไปดูในคลิป
เราเจอกันที่หมอชิดทุกคน สมัยย้อนไปเมื่อ20 กว่าปี เราเจอกันที่หมอชิด เราก็เลยพบรักกันที่หมอชิดทุกคน
27 ปี
27 ปีพอดีทุกคน รถส่ายแล้วก็แบบสั่นหน่อยๆก็ขอโทษนะคะ อาจจะทำให้ทุกคนเวียนหัวเนาะ
เนี่ยสถานีหมอชิต
เนี่ยสถานีหมอชิตเขาบอก สามีหมอชิต ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกคำ ติชมนะคะ แล้วก็ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ ขอบคุณทุกๆคนที่เป็นกำลังใจ ให้ช่อง Family Lifestyle นะคะ บ้าน Family Lifestyle ก็ขอขอบพระคุณทุกๆท่านค่ะ ที่เป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้เรานะคะ วันนี้เราก็ขอลงจากไลฟ์ก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันไลฟ์หน้าค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย
ขอลงจากไลฟ์ก่อนนะคะทุกคน
ขอไฟแดง